สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรเต็ง 3 ตัวนะคะ รู้ก่อนรวยก่อนค่ะ สูตรนะคะจะเป็น 3 สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักพันบวกหลักร้อย2ครั้ง บวกหลักหมื่น3ครั้ง และบวก1คงที่ค่ะ สูตรที่2นะคะจะเป็นหลักหมื่นบวกหลักแสน2ครั้ง บวกหน่วยบน2ครั้ง บวก10บน และบวก2คงที่ค่ะ สูตรที่3ค่ะจะเป็น10บนบวกกัน2ครั้ง บวกหน่วยล่าง2ครั้ง บวกหลักหมื่นบวกหลักแสน และบวก7คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะ ทุกคนเป็นสูตรงวดต่องวดเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น 3 บวก 5 บวก 5 บวก 1 บวก 1 บวก 1 และบวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 17 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 7 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 1 บวก 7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  บวก 1 บวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 32 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ สูตรที่ 3 นะคะจะได้เป็น 1 บวก 1 บวก 9 บวก 9 บวก 1 บวก 7 บวก 7 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 35 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือ 725 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนะคะที่เราคำนวณได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ด 3 ตัวตรงเต็งเลขนะคะ ในงวดที่ 1 สิงหาคม 2564 นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขนะคะ ให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลย ก็จะได้เป็น 6 บวก 7 นะคะ บวก 7 บวก 5 บวก 5 บวก 5 บวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 36 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 6 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะจะได้เป็น 5 บวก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  5 ค่ะ บวก 7 และบวก 2 คงที่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเท่ากับ 34 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 4 นะคะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 2 บวก 2 บวก 0 บวก 0 บวก 5 บวก 5 บวก 7 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 21 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 นะคะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงในสูตรนี้นะคะ ในงวดที่ 1 สิงหาคมที่เราคำนวณได้นั่นคือ 6 4 1 ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับหน้าหลังก็จะได้เป็น 1 4 6 4 6 1 614 นะคะ ตัวเลขทั้งหมดนะคะที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ อยากสลับตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะว่าตัวเลขที่แอดคำนวณให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขที่ใกล้เคียงหรือว่าเข้าบ้างค่ะ ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใดนะคะ แอดต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย